ชีวิตหลังความตาย การสำรวจแห่งความว่างเปล่าและการค้นหาความหมาย ชีวิตหลังความตายเป็นหัวข้อที่เต็มไปด้วยความลึกลับและคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจน มนุษย์ทุกคนต่างสงสัยว่าเมื่อเราจากไปแล้ว โลกแห่งนั้นจะเป็นเช่นไร จะเป็นความเงียบงันที่ว่างเปล่า หรือการพบเจอใหม่ในที่ที่เราไม่รู้จัก บางคนมองว่าความตายคือการจบสิ้น แต่บางคนเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ในที่ที่เราไม่อาจเห็นด้วยตาเปล่า การเดินทางในเงามืด เมื่อเราก้าวผ่านชีวิตเข้าสู่ความตาย การเดินทางในเงามืดอาจเป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ความเงียบงันและว่างเปล่าที่รอเราอยู่ในโลกหลังความตาย เป็นการท้าทายต่อความกล้าหาญของเรา และเสียงกระซิบของชีวิตที่ผ่านมา คำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ และความทรงจำที่เคยมี จะหลงเหลืออยู่เพียงแค่ในจิตใจหรือจะล่องลอยไปกับวิญญาณของเรา หลายๆ วัฒนธรรมเชื่อว่าหลังความตายคือการเดินทางผ่านดินแดนที่ไม่เคยมีใครกลับมาบอกเล่า อาจเป็นเพียงเงามืดที่เฝ้ารอเราอย่างเงียบงัน หรือเป็นโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่เราไม่เคยพบเจอ การค้นหาความหมาย การเดินทางในชีวิตหลังความตาย ไม่ใช่แค่การหลงทางในเงามืดเท่านั้น แต่ยังเป็นการค้นหาความหมายของชีวิตที่เราเคยมีอยู่ ความทรงจำและความรักที่เราได้สร้างไว้อาจเป็นสิ่งเดียวที่ติดตัวเราไปในโลกนั้น หากชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความหมายของมันอาจไม่ใช่การพบจุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินทางเองที่สำคัญ ในบางมุมมองการค้นหา ใบหน้าที่คุ้นเคย หรือความรักและความทรงจำในอดีต อาจสะท้อนถึงความปรารถนาที่จะกลับไปหาความรู้สึกอบอุ่นและความสบายใจ แม้ในโลกที่ไม่มีแสงและความหวัง แต่สิ่งที่หลงเหลือในจิตใจคือความทรงจำที่สร้างสรรค์ขึ้นมาในอดีต ความเหงาและการยอมรับ ความเหงาหลังความตายเป็นสภาวะที่เราอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การล่องลอยในอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าและการไม่มีจุดหมาย อาจเป็นบททดสอบความเข้มแข็งในจิตใจของเรา แต่ความเหงานั้นอาจเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน สวรรค์และนรก การอยู่ระหว่างสวรรค์และนรกเป็นสัญลักษณ์ที่หลายๆ คนใช้ในการอธิบายชีวิตหลังความตาย แต่ในความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่สถานที่ที่เราสามารถไปถึงได้อย่างชัดเจน บางทีสวรรค์และนรกอาจเป็นเพียงสภาวะของจิตใจที่เราสร้างขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมา หากเราสามารถยอมรับความจริงและความผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมาได้ นรกอาจไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่เป็นการเรียนรู้และเติบโต บทสรุป ชีวิตหลังความตายอาจเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยปริศนาและคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับความเงียบงันและความเหงา หรือการค้นหาความหมายของการเดินทางในโลกหลังความตาย แต่สิ่งที่สำคัญคือการยอมรับความจริงในชีวิตที่ผ่านมาและความสามารถในการเรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นในโลกนี้หรือโลกหน้า